ไปดูความคืบหน้าโครงการรถไฟฟ้าเชื่อมไทยมาเลเซียกันบ้างนะคะ คราวนี้เห็นความคืบหน้ามากยิ่งขึ้น ส่วนที่เป็นผลตอบแทนการลงทุนก็ไปศึกษามาแล้วด้วยนะคะ ปรากฏว่าคุ้มทุนคุ้มค่าจริงๆนะคะ เรื่องนี้ที่ทางรองผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจร คุณชัยวัฒน์ทองคำคูณนะคะ ชี้แจงมา ผลการศึกษาปรากฏว่าอัตราการตอบแทนนะคะอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าคุ้มค่ากับการลงทุนค่ะและโครงการออกแบบรถไฟฟ้าทางคู่ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าเส้นทางช่วงหาดใหญ่ปาดังเบซาร์เชื่อมต่อไทยมาเลเซียนี้นะคะก็ถือว่าเป็นจุดผ่านแดนสำคัญ โดยการขนส่งสินค้าทางรางเป็นระบบขนส่งที่มีต้นทุนต่ำกว่าทางถนน คิดเป็นหนึ่งในสามของต้นทุนการขนส่งทางถนน ถ้าโครงการพัฒนาขึ้นมาได้เสร็จก็เชื่อว่าน่าจะมีผู้ประกอบการภาคเอกชนนะคะมาใช้เส้นทางนี้ในการขนส่งมากยิ่งขึ้น แทนการใช้รถบรรทุกตามแบบเดิมๆค่ะ ในส่วนของโครงการการออกแบบเสร็จไปแล้ว และตอนนี้อยู่ระหว่างจัดทำรายงานผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมหรือว่า อี ไอ เอ ซึ่งน่าจะทำให้เสร็จได้ก็คือในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ ถ้าทำรายงานเสร็จทางสนข.เขาก็จะยื่นเรื่องไปยังกระทรวงคมนาคมให้พิจารณาต่อไป และนอกจากนี้ต้องไปคุยกับรัฐบาลมาเลเซียด้วยนะคะ เพราะว่าเส้นทางของรถไฟฟ้าก็จะวิ่งไปเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าทางคู่สายอีโปปาดังเบซาของมาเลเซียค่ะ
ครับส่วนการออกแบบเบื้องต้นนะครับก็จะก่อสร้างเป็นทางคู่ขนาดหนึ่งเมตรขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าแล้วก็เป็นรถไฟนะครับวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงรวมระยะทางนะครับ สี่สิบสี่จุดห้า กิโลเมตรก็จะนำหัวรถจักรไฟฟ้าเข้ามาวิ่งบนรางรถไฟเดิมก็จะเป็นรางเดียวกันกับที่หัวรถจักรดีเซลตอนนี้วิ่งอยู่นะครับส่วนการรถไฟแห่งประเทศไทยในฐานะที่เป็นเจ้าของโครงการก็ลงทุนสร้างรางขนาดหนึ่งเมตรเพิ่มอีกหนึ่งรางเพื่อที่จะวิ่งเป็นทางคู่ส่วนตัวรถก็คล้ายๆกับรถไฟฟ้าของ Airport Link และยังต้องลงทุนนะครับติดตั้งระบบไฟฟ้าติดตั้งระบบอาณัติสัญญาณน่าจะใช้งบประมาณประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทนะครับซึ่งตรงนี้ยังไม่นับรวมการจัดหาหัวรถจักรไฟฟ้าที่รฟท.ต้องดำเนินการจัดซื้อเพิ่มเติมในภายหลังนะครับส่วนการเปิดให้บริการนะครับคาดการณ์นะครับว่าหลังจากที่เปิดใช้บริการจะใช้เวลาเดินทางเนี่ยเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงจอดสามสถานีด้วยกันมีสถานีชุมทางหาดใหญ่สถานีรถไฟคลองแงะแล้วก็สถานีปาดังเบซาร์น่าจะรองรับจำนวนผู้โดยสารถึง สามล้านห้าแสน คนต่อปีและขนส่งสินค้าได้ถึง หนึ่งล้านห้าแสน ตันต่อปีครับ
ค่ะนี่เป็นส่วนสำคัญด้วยนะคะ แน่นอนว่าถ้าสร้างโครงการขึ้นมาเสร็จ ก็จะพัฒนาเรื่องของเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็การค้าชายแดนด้วยเป็นอีกหนึ่งพื้นที่สำคัญทีเดียวค่ะ